เขาไปจ๋าเลย
สวัสดีครับช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคร
เอ้าบ้านี่ดาวขึ้นใหญ่ๆกว่าจ่าร้อยเอกร้อยโทัไม่เนาะให้
บ
โอ้สา
ได้ร้อยให้ได้ให้ได้เป็นผู้กองผู้ผู้กองแล้วก็ผู้พันนะครับ
ธุ ผู้หมวดผู้หมวดก่อน
ผู้เอาไปกองไปเลย อันนี้อันนี้ติดหมวดเนาะ
ตามหันไปเลย
ร้อยตรีนะครับแต่ว่าร้อยตรีเสร็จพรุ่งนี้ก็ร้อยโทร้อยเอกแล้วก็เป็นเป็นผู้พันไปเลยนะ
ร้อยตีร้อย ผู้พัน
เรียนดีๆตั้งใจตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจตั้งใจเรียนแล้วก็
กินจะร้อยจัตวาวะ
ครับขอบคุณพี่อ๋อนะครับ
สอบเอานะครับ สอบดีๆแล้วก็จะได้เองนะครับ
ฮะร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เหรอ
ร้อยเอ็ดเลย
นี่นะครับนี่นะครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะ
มาแกะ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 
แกะเลยนะครับ เราจะมาดูกันมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ
ก็คงจะไม่ใช่
พี่อ๋อนะครับ
เป็นเป็นเสือผู้หญิง
อะไรที่พี่ต้องการเนาะ
แกะของขวัญนะครับ
อะไรคืออะไร
ว่าจะได้อะไรนะ
แม่เสือผู้หญิงกับเสือผู้ชาย
เกือบออกปากเลย
ผมว่าใช่ผมว่าใช่อ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งเผยดิ แสดงว่าทุกคนนี่เขาแก่กันแล้วด้วยนี่นี่เขาแก่ไงเนี่ย
ยัง
นี่นะตามนี้เนาะ
นี่ครับพี่อ๋อครับ
อ่า
แกะของขวัญนะครับ
เอาฉีกเลยดีกว่าเนาะ
ที่จับ
ฉีกเลย
อีกเลยครับ
ได้
ครับ
มีดไม่ต้อง
นะครับ
กระดาษ
ยังมากมายหรอกครับ
กระดาษได้ทิ้งมา เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับแต่กล่องใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ใหญ่แต่กล่องนะครับ
ของนี่เล็กน้อยจริงๆเนี่ย
อ่ะน่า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 เฮ้ย
โอ้เอ้ยเห็น เห็นคำว่าออโต้
แสดงว่าคืนนี้เราต้องจัดอันนี้เนอะ
อ้าวอ้าวโอ้โอ้
มันจะเป็นนะครับเตาปิ้งหรือเปล่านะ
ดูนะครับนะครับ
เตาปิ้งจริงๆครับโอ้ย
โอ้นี่ใช้ได้หลายปีเลยนะนี่ครับ
สงสัยจะไป
แก้มครับ
ไปเก็บแย่บอกอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด โอ้เป็นเตาย่างจริงๆนะครับเตาย่างอเนกประสงค์
โอ้นี่ครับเป็นเตาย่างนะครับ
เตาใหญ่ครับเตาใหญ่ครับ
ไฟฟ้านะเตาใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย
เอาอย่างน้ามาย่างครับ
ฮะ โอ้นี่ครับเป็นเตาย่าง
โอ้นี่นะครับ
อ่าราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ราคาเขาอุบไว้นะครับ
อ่าราคาเขาอุบไว้นะครับ โอ้สุดยอดนะครับเป็นเตาปิ้งย่างอเนกประสงค์นะครับ
ครับ ครับผมมีชั้นสองเอาไว้วางเป็นพวกที่
พอดีเลย ใช้การเย็น
อ่าอ่าใช่
ย่างร้อน
นี้พอดีเลย
อะ
เย็นนี้พอดี
พอดีเออพอดีพอดีเลย
ตอนแรกนี่รายการเลย
ได้การได้การเลยได้การเลยครับ
รายการเลย เอา
อ้าวอันนี้เป็น
เอาเอาคือได้ซ้ำนี่
มีชั้นสองนะชั้นสอง
ไม่ได้เขาออกมาก่อน
นี่มันข้างหลังบอโอ้นี่ครับนี่ครับ
หมดสลับกินกับพี่อ๋อพี่อ๋อชอบกินเนื้อย่างนะคะ
โอ้นี่นะครับ
เนื้อย่างนะครับเนื้อย่าง
ย่าง
อยู่ในห้องไม่
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เนี่ยเสือเนาะเนื้อเสือร้องไห้เนาะ
อยู่ในห้องงานก็ไม่ทำก็ย่างกินกับพี่ยศนีนะคะ
เนื้อเนื้อเสือเนาะ โอ้โห
พอดีครอบครัวเลยนะคะ
ใช้ได้ดีนี่เนาะ แจ่มเลยนี่ โอเคเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณ
เอ๊ะทำไมนิ้ว
ครับก็ให้พี่อ๋อไปใช้ให้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับ
เยอะ
นิ้วนิ้วสวยยัง
ผมเยอะมารับหน่อย
อ้าว
โอ้ยเหลื่อมตาเลย
เยี่ยมตาเลยใช่ไหม โอเคครับ
เย็นนี้ก็เย็นนี้ก็ไปฉลองงานวันเกิดกับบ่าวนู่นนะครับ
ฉลองฉลองฉลองเออโอเคครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราฉลองกันต่อนะครับ
เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มีดนะครับมีด
ครับ
ครับขอบคุณ